ผมไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้เวลาเข้าห้องน้ำในตอนเรียนกันเนี่ยเข้ายังไงกันนะต้องบอกครูอยู่ไหมหรือยังมีสิ่งที่เรียกว่า Break อยู่ไหมสมัยก่อนผมก็ต้องขอครูเวลาเข้าห้องน้ำใช่ปะซึ่งก็เข้าห้องน้ำยากมากคือขอไปเข้าห้องน้ำเนี่ยไม่รู้ครูจะให้หรือเปล่ากูก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมถึงไม่ให้กูเข้าห้องน้ำอ่ะมันเคยมีครั้งหนึ่งในชีวิตกูเลยคือกูเยี่ยวแตกในห้องเพราะว่าครูไม่ให้กูเข้าห้องน้ำพอกูเยี่ยวแตกเสร็จเขาก็มาถามกูว่าทำไมถึงเยี่ยวแตกในห้องไม่ขอครูไปเข้าห้องน้ำกูขอไปแล้วไม่ให้กูเข้าเองอ้าวกูผิดปัญหาต่อมาคือครูก็จะถามว่าเอ๊ะเนี่ยเราเพิ่งผ่าน Break มาทำไมไม่เข้าห้องน้ำตอนช่วง Break ถ้าคุณไม่รู้จัก Break นะครับโรงเรียนเอกชนจะมีทุกๆ2คาบหรือทุกๆ3คาบเนี่ยจะมีการพัก15นาทีเป็นการพักในตารางเรียนเลยเป็นพักเข้าห้องน้ำพักอะไรอย่างนี้ทำกิจกรรมของเขาส่วนใหญ่น่าจะเกิดขึ้นกับโรงเรียนของเอกชนมั้งผมไม่ค่อยทราบและไอ้ช่วง15นาทีแห่งความมหัศจรรย์เนี่ยมันมีสิ่งที่เกิดขึ้นหลายอย่างมากผู้ใหญ่อ่ะเขาจะคิดว่าพัก Break ก็แค่แบบพักนั่งเข้าห้องน้ำทำอะไรเรื่องของคุณแต่เขาไม่น่าจะไม่ค่อยทราบหรอกว่าช่วงพัก Break อ่ะมันเป็นความวุ่นวายขนาดไหนทุกระดับชั้นจะ Break ในเวลาเดียวกันซึ่งก็หมายความว่าทุกช่วงอายุสามารถมาเจอกันได้ในช่วงเวลานี้จะบอกไว้ก่อนว่าห้องน้ำไม่ได้มีห้องเดียวแต่การเข้าห้องน้ำเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยห้องน้ำของโรงเรียนในช่วงพัก Break เป็นศูนย์รวมของเหตุการณ์มหัศจรรย์ทุกรูปแบบวันหนึ่งเนี่ยนักประวัติศาสตร์ควรจะเขียนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องน้ำช่วงพัก Break ไว้บ้างผมบอกเลยนะเขาพลาดตรงนี้มากห้องน้ำในช่วง Break จะเป็นพวกศูนย์รวมของนักก่ออาชญากรรมแล้วก็ผู้นอกกฎหมายคุณอาจจะเริ่มสงสัยว่าเฮ้ยเขาขายปืนนะเฮ้ยหรือว่าขายยาเสพติดลูกแก้วครับใสๆดูไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรผมจะพูดในช่วงของอนุบาล3และยังไม่เกินป.6 นะเด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักว่านี่คืออะไรมันคือของเล่นฮะมันคือของเล่นเลยแล้วมันเป็นของเล่นแบบทุกคนอยากเล่นผมก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงด้วยซ้ำแบบมันเล่นแล้วแต่มึงจะเล่นอะไรแต่กูก็ไม่รู้จะทำอะไรกับลูกกลมๆนี้เข้าใจปะแต่มีสิ่งหนึ่งที่นิยมมากและเป็นเกมของลูกแก้วนั่นคือการเอาลูกแก้วมาดีดชนกันจะมีคนเล่น2คนคนหนึ่งวางลูกแก้วไว้อยู่กับที่อีกคนหนึ่งดีดลูกแก้วให้โดนลูกที่อยู่นิ่งๆอะไรแบบนี้ผัดกันไปผัดมาใครแพ้ก็อาจจะแบบพนันกันบ้างพนันกันแล้วมึงคิดดูถามว่าโอ้เป็นร้อยเลยหรือเปล่าสมัยนั้นแค่20ก็ถือว่าแพงนะฮะแต่หลักๆมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรฮะมันก็เล่นกันเฉยๆ แต่มันมาเล่นกันหน้าห้องน้ำ เอ้ยแต่ห้องน้ำก็มีหลายที่นะโอ้เขาแบ่งระดับชั้นครับผมเข้าได้แค่เพราะบางชั้นเท่านั้นสมมุติคุณอยู่ชั้น3คุณเข้าได้แค่ชั้น3คุณอยู่ชั้น2คุณเข้าได้แค่ชั้น2คุณจะไม่เข้าชั้นอื่นไม่ได้เพราะอะไรไม่รู้หรือเขากลัวมันวุ่นวายกลัวเด็กหายหรือเด็กจะหายยังไงแบบจะรวมร่างกันอย่างเงี้ยเหรอแต่ลูกแก้วไม่ได้โดนแบนเพราะอย่างนั้นสาเหตุที่มันโดนแบนคือเวลาคนเล่นกันเนี่ยมันจะมีแพ้และชนะใช่ไหมคนบางคนอ่ะเขาไม่ได้เล่นแบบพนันเพื่อเอาเงินเขาอยากชนะเพื่อความสะใจเว้ยคือถ้ามีคนแพ้เนี่ยเขาจะเอาลูกแก้วอ่ะปาใส่คนแพ้เลยคือปาตรงไหนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแต่ปาใส่อ่ะแล้วมึงคิดดูว่าลูกแก้วเนี่ยเป็นวัตถุที่มีมวลหนาระดับหนึ่งมึงโดนลูกปิงปองปาอัดขามึงเจ็บเลยแล้วมึงคิดดูลูกแก้วอ่ะจบเรื่องปัญหาที่1ไปปัญหาต่อมาคือมันพยายามจะครองพื้นที่กันช่วงที่ผมเล่าเนี่ยป.1 ถึงป.6 นั่นเนี่ยเขาต้องการจะสร้างอาณาเขตกันแล้วเขาต้องการจะสร้างถิ่นถามจริงมึงเป็นใครวะถามว่ามันเก็บตังค์เหรอผมเชื่อว่าที่อื่นมีแต่ที่ผมไม่ใช่เว้ยทำอะไรที่มันไร้สมองกว่านั้นผมจะเล่ามุมมองจากทางเข้าเลยนะผมไปโรงเรียนเอกชนเว้ยเขาจะมีตู้กดไม้อยู่ข้างๆแบบสกปรกสกปรกอย่าไปสนใจมันประตูห้องน้ำเนี่ยเข้าพร้อมกันได้มากสุด3คน2เมตรเศษประมาณนั้นดูไม่มีปัญหาอะไรขว้างพอแต่มันจะมีคนกลุ่มนึงเนี่ยที่ยืนข้างๆทางเข้าประตูเว้ยทำให้ทางเข้ามันแคบลงเขายืนเฉยๆด้วยนะเขาไม่ทำอะไรคนที่จะเข้าห้องน้ำด้วยนะยืนเฉยๆยืนทำไม กูก็สงสัยเหมือนกันคือเขาต้องการให้เรารู้เหรอว่าแบบนี่ห้องน้ำกูเข้าแล้ว หรือนี่ถิ่นกูแต่นี่คือห้องน้ำโรงเรียนไอชิบหายแล้วเมื่อคุณเข้าไปในห้องน้ำปุ๊บมันจะมีอ่างล้างหน้าแล้วก็ประตูห้องน้ำที่เอาไว้ทำอะไรที่เป็นกิจหนักโถที่เอาไว้ปัสสาวะคุณเชื่อไหม 80% 3ที่นี้แม่งเต็มเขาก็คงจะใช้เยอะอะช่วงเวลามันเบรกมันยืนคุยกันคือมึงพื้นที่บนโลกมนุษย์นี่มันกว้างมากเลยเว้ยมึงออกไปแตะแกนลายแล้วก็ไปคุยกันตรงนั้นก็ได้ทำไมมึงต้องมานั่งคุยกันตรงโถมันได้อารมณ์เหรอว่าแบบโอ้โหมีกลิ่นแอมโมเนียของปัสสาวะตีจมูกคุณเลยสร้างความเคลิ้มเหมือนแอลกอฮอล์อันนี้เด็กป .4 ใช่ไหมกูก็ไม่กล้าที่จะแทรกเข้าไปคือมันคุยกันอยู่อะมันคุยกันตรงโถแล้วกูจะแทรกเข้าไปตรงกลางอะคือกูไม่ได้ไอเจียวหรืออะไรแต่กูแบบกูรู้สึกว่ากูจะทำทำไมกูต้องพยายามทำไมกูจะเยี่ยวอะเราไม่เยี่ยวตรงโถเราจะเยี่ยวในห้องส้วมแม่งก่อกลุ่มคุยกันกูจะเข้าไปยังไงตั้งแต่แรกดีกว่าเดี๋ยวกูก็โดนด่าถ้าเขาไม่ห้ามกูฉี่ในซิงแล้วซิงก็ใช้ไม่ได้แม่งก็ยืนกันอยู่กูฉี่ใส่ปากพวกมึงได้ไหมอะงั้นมันมีที่ให้คุยลับๆอะหลายที่มากหนึ่งในนั้นไม่จำเป็นต้องไปห้องน้ำเว้ยมึงไปคุยกันหลังห้องน้ำก็ได้โอเคหรือเป็นไปได้ไหมว่าเขาต้องการรู้สึกอยากชนช้างตลอดเวลาเลยต้องคุยในสถานที่นี้เท่านั้นเพราะชนช้างง่ายที่สุดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าและอย่างหนึ่งคือมันชอบเอาของมาโชว์ไม่ใช่ของอย่างนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถโชว์ได้เด็กไม่เคยเห็นเด็กมันไม่ค่อยรู้เลยนะพอมันโชว์ได้มันก็โชว์แล้วโชว์อีกอะเอาขนมมากินในห้องน้ำผมไม่รู้ว่าสมัยนี้เป็นยังไงนะแต่ถ้าเป็นสมัยผมอะการที่คุณแอบเอาอะไรไปกินช่วงก่อนพักเที่ยงเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ผิดมากเลยคือถ้ามีโทษประหารในโรงเรียนนี่คุณจะได้โทษประหารเลยมันก็เลยยากมาเลยเว้ยที่จะทำกิจอะไรต่างๆที่อยู่ในห้องน้ำอะมัน15นาทีเลยนะมันก็อยู่ตรงนั้นยัง15นาทีนั่นแหละนี่คือเหตุการณ์ทั่วไปที่เกิดขึ้นในช่วงประถมแต่มันจะมีสิ่งที่แตกต่างออกมาในช่วงประถม6ถึงมัธยม3เขาจะไม่ค่อยกันทางเข้าประตูแล้วแต่จะมีคนเฝ้าที่ไม่ได้กันประตูอะไรเหมือนไว้ดูว่าเอ้ยครูมาแล้วอะไรมาแล้วเพราะเขาจะเข้าไปดูดบุหรี่กันเด็กม.1 ม.2 ม.3 เนี่ยถ้าอยู่ในห้องน้ำช่วงพักเบรกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยดูดบุหรี่แบบโจ่งแจ้งแต่มีโอกาสจะเข้าไปดูดแล้วก็จะมีแบบพวกเด็กป.6 ด้วยแต่เด็กป.6 ดูดบุหรี่ไม่ได้มันจะเข้าไปดูดลูกอมโค้กอะที่มันจะเป็นเม็ดๆอะแล้วเขาเอาไปทุบๆๆแล้วกลายเป็นผงแล้วก็ดูดกันคือกินยากกว่าเดิมแล้วก็ไอด้วยมันเท่อย่างเดียวแค่ว่ามึงเป่าออกมาแล้วโอ้เฮ้ยเพื่อนมึงดูดบุหรี่ผมไม่เข้าใจความวอนของการดูดบุหรี่เลยเว้ยคือผมเพื่อนผมดูดบุหรี่นะแต่ว่าเพื่อนผมมันโตแล้วอะแล้วมันก็แค่ดูดเพื่อเข้าสังคมโอเคมันจะมีคนดูดแบบดูดติดจริงๆอะและไอ้คนที่บอกว่าดูดแล้วติดจริงๆอะเขาจะบอกว่าตัวเองอะไม่ได้ติดเลยเว้ยเลิกเมื่อไหร่ก็ได้แต่ทุกครั้งที่กูเห็นมึงคือมึงดูดตลอดคือถ้าคุณไม่สามารถจำกัดการดูดบุหรี่ของคุณได้แล้วแบบรู้สึกว่าอยากดูดก็ดูดเลยอันนั้นอะคือผิดแล้วอันนั้นคือมึงดูดแบบติดแล้วแต่ไอ้พวกรุ่นพี่ม.1 ม.2 ม.3 ที่ไม่เคยแตะบุหรี่มาก่อนเลยอยู่ดีๆมึงอยากจะดูดตลอดเวลาเนี่ยอันนี้คือมึง wannabe อะแล้วเวลาเขาจะทำกิจกรรมอะไรในห้องน้ำเนี่ยเขาจะให้คนมาปิดทางเข้าห้องน้ำไว้พวกถามจริงมันปุ๊บพวกมึงปกครองในระบบอะไรกันวะน่าศึกษาเหมือนกันนะแบบมันเป็นระบบสิ้นคิดเหรอกิจที่ผมว่าเนี่ยมันก็มีหลายอย่างหนึ่งในนั้นคือมีการชกต่อยช่วงประมาณป.6 ถึงม.3 เนี่ยเป็นช่วงที่แบบทุกคนกล้าได้กล้าโดนกันมากต่อยตายได้อะไรเงี้ยแบบยังไม่ค่อยคิดถึงสิ่งที่อนาคตปัจจุบันหลายๆคนก็อยากจะเป็นอย่างนั้นอยู่ถ้ามึงเป็นคนประเภทนั้นนะเวลาเขาจะมีเรื่องกันในโรงเรียนอ่ะเขาจะไม่ต่อยกันจริงจังในโรงเรียนเว้ยเขาจะต่อยกันข้างนอกผมไม่รู้ว่ามันมีเรื่องอะไรได้บ้างนะกับเด็กวัยรุ่นนะคืออยากจะหาเรื่องชกต่อยเฉยๆก็ได้มั้งไม่รู้เหมือนกันกูไม่เคยต่อยใครแต่จำหนึ่งในเหตุผลหลักๆได้คือแย่งผู้หญิงพวกมึงมันแย่งเก่งมากแบบ ผู้หญิงอะไรเงี้ยนะพอต่อยกันเสร็จปุ๊บผู้หญิงคนนี้ก็อยากจะมีคู่ใหม่อีกต่างหากอ้าวผู้ชายคนหนึ่งก็ต้องกลับมาต่อยใหม่คือแบบกูไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเราจะวอนผู้หญิงนิสัยอย่างนี้ไปทำไมคือแบบผู้หญิงคนนี้เมื่อคุณแบกขาเขากูจะเจอวันพีชเหรอในช่วงวัยนั้นอ่ะกูไม่เคยรู้สึกอะไรที่แบบอยากจะแย่งผู้หญิงคือใช่เราชอบแต่เรารู้สึกว่าเราเข้าไม่ถึงเขาเว้ยคือในสมัยนั้นน่ะผู้ชายจะมีความเหยียดผู้หญิงระดับหนึ่งเว้ยมันเป็นความ masculine นะแบบความชายแท้ที่ผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนแอผู้ชายเป็นเพศที่แข็งแกร่งมากไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะกูรู้สึกว่าผู้หญิงอยู่คนละโลกไปเลยอะไรเงี้ยเป็นในทางที่ดีนะแต่ผมโตมาแล้วมีเพื่อนผู้หญิงเยอะขึ้นมันก็เล่าให้ฟังว่าช่วงประมาณนั้นนะผู้หญิงก็จะเป็นแบบรุ่นพี่ชื่ออะไรหรอคะรุ่นพี่ขาวมากรุ่นพี่อยู่มอะไรแล้วคะทำไมรุ่นพี่ขาวมากมหาวิทยาลัยหรอรุ่นพี่ขาวมากรุ่นพี่เป็นคนคือมึงคุยกับข้าวสารหรือเปล่าฮะมันมีครั้งหนึ่งเพื่อนเล่าให้ฟังว่ามันต่อยกันในห้องน้ำไม่รู้เรื่องอะไรกันนะน่าจะมีทำนี่แหละไม่รู้ทะเลาะอะไรกันมันก็เลยจะไปเคลียร์กันในการต่อยในห้องน้ำเรื่องเล่าที่มันเล่ามาอีกทีหนึ่งดูโอเวอร์มากเลยเว้ยโกรธกันมากมันต่อยกันอยู่ดีๆแม่งมีคนนึงไปต่อยกันไปห้องน้ำก็ไปห้องน้ำร้าว ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ไม่อยากจะเชื่อการต่อยกันเป็นเรื่องปกติเลยเว้ยแต่เวลาที่จะได้รับความนิยมมากที่สุดอะคือคู่ที่ต่อยกันอะต้องอายุห่างกันเด็กป.6 ปะทะเด็กป.1 เนี่ยเกือบตายอุ้ยเด็กป.6 ต่อยเด็กป.1 เกือบตายเลยเหรอเด็กป.1 พกมีดมาคำถามต่อมาคือทำไมต้องในห้องน้ำมึงไปเจอกันหลังเลิกเรียนข้างนอกก็ได้ถ้ามึงจะเอากันจนตายไปเลยนะคือทำไมต้องต่อยในห้องน้ำคือคุณจะรอให้แบบมีตำรวจมาตำรวจคือครูอะครูมาห้ามสถานการณ์แยกกันอย่างเงี้ยเหรอคือมึงดูหนังจีนฮ่องกงเยอะไปแบบตำรวจต้องมาตอนท้ายเฮ้ยจะกำลังมันแล้วมึงมาห้ามนะอะไรอย่างเงี้ยนะมันเยี่ยวไม่ได้เว้ยมึงกูปวดเยี่ยวเข้าใจปะกูไม่สามารถเยี่ยวในเวลาที่เขาสามารถให้เยี่ยวได้กูต้องเยี่ยวเวลาอื่นแล้วครูก็จะด่ากูกูก็ไม่เข้าใจว่ามันทำไมมันถึงได้ยากขนาดนี้ชีวิต ก็ประมาณนี้แหละครับคือมันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้แหละแต่เท่าที่ผมจำได้มันมีแค่เพียงเท่านี้เนาะก็ตอนที่ผมลงคลิปนี้น่าจะเกินวันปีใหม่และเพราะฉะนั้นก็สวัสดีปีใหม่ครับผม